สวัสดีจ้าทุกคน ฉันเนี่ยมีชื่อว่าลาบูบูนะ ตัวฉันเนี่ยมีหูเหมือนกระต่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ใช่กระต่ายนะรู้หรือเปล่า ฉันเนี่ยเป็นเอลฟ์ต่างหากล่ะ แล้วฉันเนี่ยก็มีแฟนคนนึงด้วยนะ ชื่อว่าไทโคโค่น่ะ แต่ว่าไทโคโค่เนี่ยดิหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เห็นเขาบอกว่าจะมาที่เมือง Avatar World แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยอ่ะ ไม่รู้หายไปไหนอ่ะ วันนี้ฉันก็เลยต้องมาตามหาเขาที่นี่อ่ะ เอ๊ะแต่ว่านะฉันเนี่ยจะไปทางไหนดี ทางซ้ายหรือว่าทางขวาดีเนี่ยบุ๊บปิ๊บจ้าดูสิตัวตลกเนี่ยเขาเล่นเก่งจังเลยเนาะดีดีอ่ะอ่ะบุ๊บปิ๊บก็ชอบดูเหมือนกันนะวู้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 สุดยอดเลยป้าเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันต่อดีกว่านะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มันลาบูบูนี่นะหวัดดีจ้าลาบูบูมาทำอะไรตรงนี้อ่ะเฮ้ใครอ่ะลาบูบูไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะลาบูบูเนี่ยเขาเป็นคนดังมากเลยนะบุ๊บบิ๊บรู้หรือเปล่า ช่วงนี้เนี่ยเขากำลังฮิตมากเลย เอแต่ว่านะทำไมมีหูกระต่ายเหมือนบุ๊บบิ๊บเลยอ่ะหรือว่าเขาจะเป็นกระต่ายเหมือนบุ๊บบิ๊บนะเขาเนี่ยไม่ใช่กระต่ายหรอกนะบุ๊บบิ๊บแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นเอลฟ์ต่างหากเพียงแต่ว่ามีหูเหมือนกระต่ายเท่านั้นแหละ แล้วเขานะก็ไม่มีหางด้วยนะจ๊ะอาสวัสดีค่ะ คือว่าหนูเนี่ยมาตามหาแฟนที่เมือง Avatar World แห่งนี้นะคะ ว่าแต่นะจ๊ะแฟนของหนูเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงงั้นหรออ๋อคือว่าแฟนของหนูนะคะเขาเป็นโครงกะโหลกน่ะ หัวของเขาเนี่ยมีกะโหลกแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเป็นโครงกระดูกนะคะ พี่สาวพอจะเห็นเขาบ้างหรือเปล่าคะโครงกะโหลกเหรอเอ้ยน่ากลัวโพนี่บุ๊บปิ๊บกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกนะ จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าแฟนของฉันเนี่ยจะเป็นโครงกะโหลกนะ แต่ว่าเขาเนี่ยน่ารักมากเลยรู้หรือเปล่า เขานะมีจิตใจดี แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็ขี้อายไปหน่อยเท่านั้นแหละอ๋อแบบนี้นี่เองโถเอยบุ๊บปิ๊บก็ตกใจหมดเลยอะเอว่าแต่นะโครงกะโหลกอย่างนั้นหรออืมรู้สึกว่าโพนี่เนี่ยคุ้นๆยังไงไม่รู้อ่ะบุ๊บปิ๊บคุ้นหรือเปล่าอ่ะบุ๊บปิ๊บรู้สึกคุ้นๆน่ะเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะเอเดี๋ยวขอนึกก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ยบุ๊บปิ๊บนึกออกแล้ว นึกออกแล้วเหรอจ้าบุ๊บปิ๊บอยู่ที่ไหนอ่ะอ่ะคือว่าโพนี่ต้องเอาขนมมาให้บุ๊บปิ๊บกินก่อนนะ ถึงจะนึกออกว่านี่อ่ะโถเอ้ยบุ๊บปิ๊บต้องกินขนมก่อนอย่างนั้นเหรอเนี่ยแปงงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาขนมกันก่อนก็ได้นะ มาบุ๊บปิ๊บถ้าเกิดว่ากินแล้วต้องนึกออกนะจ๊ะโอเคฮะนี่น่ากินจังเลยอ่ะอืมอร่อยเฮ้ยบุ๊บปิ๊บนึกออกแล้วฮะว่าอยู่ที่ไหนเฮ้ยอยู่ที่ไหนเหรอจ้าบุ๊บปิ๊บพาไปเลยนะ อยู่ที่นี่เลยโรงเรียนบุ๊บปิ๊บจำได้ ที่นี่เหรอบุ๊บปิ๊บมันจะมีโครงกะโหลกได้ไงอ่ะดูยังไงก็ไม่น่ามีนะ ไม่ต้องห่วงนะตามบุ๊บปิ๊บมาเลย เราต้องมาที่ตรงนี้นะ pohnyz อ๋อโครงกะโหลกอยู่ไหนเหรอจ้าไม่เห็นมีเลยอ่ะแถวนี้อ่าจะต้องเข้ามาที่ห้องตรงนี้นะนี่ห้องนี้เลยมากัน เอว่าแต่นะวันนี้เนี่ยเขาไม่มีเรียนกันหรอไม่มีเด็กคนไหนมาเรียนเลยอ่ะอ่ะก็วันนี้เป็นวันหยุดยังไงล่ะก็เลยไม่มีใครมาเรียนอ่ะนะไม่ต้องห่วงหรอกแล้วว่าแต่โครงกะโหลกเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนหรอบุ๊บปิ๊บอ่ะตรงนี้เลยบุ๊บปิ๊บเจอแล้วเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะ อุ๊ยอะไรอะทำไมแฟนของหนูเขาถึงไม่อยู่ตรงนี้อะ
ลาบูบูช่วยฉันด้วย ฉันออกไปจากตรงนี้ไม่ได้อะ
แย่แล้วทำไงดีอะคะแฟนของหนูติดอยู่ตรงนี้อะ
ฉันน่ะถูกแม่มดสาปเอาไว้น่ะ พอดีว่าฉันเนี่ยไปตามเก็บแอปเปิลยังไงล่ะ ฉันอยากเอาไปให้เธอน่ะ แต่ว่าแม่มดน่ะมาเห็นฉันซะก่อนแล้วก็โมโหฉันมากเลย ที่ฉันเนี่ยมาเก็บแอปเปิลของนางไปน่ะ แม่มดก็เลยสาปให้ฉันเนี่ยเป็นโครงกะโหลกตรงนี้น่ะ ฉันไปไหนไม่ได้เลย
อ้าวแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีอะไทโคโค่
เออแต่ว่านะฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินแม่มดพูดอะไรบางอย่างก่อนจะไปน่ะ เขาบอกว่าการที่จะทำให้ฉันเนี่ยหลุดออกมาจากตรงนี้ได้ จะต้องมีผ้าคลุมแวมไพร์น่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผ้าคลุมนั่น ฉันก็ไม่สามารถออกมาจากที่นี่ได้หรอก
แบบนี้ทำยังไงดีอะคะพี่สาวลาบูบูไม่รู้จะทำยังไงเลยอะงั้นเอาอย่างนี้ไหมจ้าลาบูบูเดี๋ยวพี่กับบุ๊บบิ๊บเนี่ยไปตามหาผ้าคลุมแวมไพร์มาให้นะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาช่วยไทโคโค่กันดีไหมจ๊ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยเฝ้าไทโคโค่ตรงนี้นะคะโอ้น่าสงสารจังเลยอะโอ้ดูสิติดอยู่ตรงนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้เลยอะ
แอปเปิลแสนอร่อยของฉัน แค่ได้ริมลองเนี่ยก็อร่อยเป็นบ้าแล้ว <laughs> อร่อยจริงๆเลย นี่ของฉันคนเดียวใครจะเอาไปไม่ได้หรอกนะ พักผ่อนซะหน่อยดีกว่า ฉันจะได้สวยวันสวยคืนน่ะนะ
บุ๊บบิ๊บจ้าข้างหน้าเนี่ยก็บ้านแม่มดแล้วนะระวังตัวให้ดีด้วยล่ะโอเคฮะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยขอดูลาดเลาก่อนนะเอ๊ะแม่มดอยู่ไหนนะไหนดูซิวิดูเหมือนว่าแม่มดเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่เลยนะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บขอหาก่อนเฮ้ยอยู่ไหนนะผ้าคลุมผ้าคลุมเฮ้ยอันนี้มันชุดหมาป่านี่นะไม่ใช่เฮ้ยบุ๊บบิ๊บว่าบุ๊บบิ๊บเจอแล้วนะนี่ด้านบนนี้เลยมันมีเป็นผ้าคลุมเจอแล้ว Pohnyz นี่อันนี้น่าใช่ปะไหนดูซิบุ๊บบิ๊บใช่หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยใช่จริงด้วยนะอันนี้แหละผ้าคลุมแวมไพร์เลยลาบูบูจ้าพี่กลับมาแล้วจ้านี่ได้ผ้าคลุมแวมไพร์มาแล้วนะอุ้ยได้ผ้าคลุมมาแล้วเหรอคะมาไวจังเลยอะมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองใช้ดูดีกว่านะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยยืนรอตรงนี้นะคะไหนดูซิว่าต้องทำยังไงนะเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ย่า
เฮ้ย ฉันสามารถเดินออกมาได้แล้ว ลาบูบู ฉันออกมาได้แล้ว
โอ้ยดีใจจังเลยอะไทโคโค่ในที่สุดเนี่ยนายก็ออกมาได้แล้วนะเอ๊ะแต่ว่านะนายทำไมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าอะไปใส่เสื้อผ้าก่อนเลยเฮ้ยฉันไม่กล้ามองนายแล้ว
อ้าว ฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรอเนี่ยโถเอ้ย เดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะ ลาบูบู ฉันใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เธอหันมาได้แล้วแหละ
ไหนดูซิเฮ้ยใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเฮ้ยฉันดีใจจังเลยอะที่เธอปลอดภัยแล้วนะ
ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ ลาบูบู
ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะไทโคโค่ ดูเหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยเขาจะ happy ending กันดีนะ เอแต่ว่านะ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอยากจะได้แอปเปิลใช่ไหม นี่ลาบูบูกับไทโคโค่จ้าอยากกินแอปเปิลกันหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อแอปเปิลเหรอครับ ผมอยากเอามาฝากลาบูบูน่ะ แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เนี่ยต้องไปหาที่ไหนแล้วอะ
อ้าฉันอยากกินแอปเปิลจังเลยอะงั้นเอางี้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่เนี่ยพาไปซื้อแอปเปิลละกันนะ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ที่นี่นะจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเมืองเราเอง มีแอปเปิลขายด้วยแหละ ลองชิมดูสิ
อืมไหนดูซิอืมอร่อยจังเลยอ่ะ
งำงำงำอืมหน่อยจัง แล้วถ้าเกิดพวกเธอเนี่ยอยากได้แอปเปิลนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่สาวเนี่ยทำแบบนี้ให้ละกัน เดี๋ยวเอาผลแอปเปิลเนี่ยใส่เครื่องนี้เลย แล้วมันก็จะผลิตออกมาเนี่ยเป็นเมล็ดแอปเปิลแบบนี้เลยจ้ะ นี่ได้มาแล้วนะ ลองเอากลับไปใช้ดูนะ
โอ้ขอบคุณนะครับ แบบนี้เนี่ยผมก็มีแอปเปิลให้ลาบูบูกินทุกวันแล้วละสิ
ใช่แล้วละจ้า ปลูกแล้วเนี่ยอย่าลืมรดน้ำต้นไม้บ่อยๆด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยดีใจจังเลยอะขอบคุณนะคะพี่สาว วันนี้เนี่ยหนูขอบคุณพี่สาวมากเลยนะคะ ที่ช่วยไทโคโค่ไว้ได้อะแถมพวกเราเนี่ยยังมีเมล็ดพันธุ์แอปเปิลดีๆเนี่ยกลับไปปลูกที่เมืองแห่งเทพนิยายอีกอะเดี๋ยวไว้หนูเนี่ยว่างๆจะกลับมาเยี่ยมพี่สาวนะคะจ้ากลับมาเที่ยวหาบ่อยๆนะ
ครับผมไปแล้วนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะคะ
เวลานี้เนี่ยฉันทำอะไรดีนะ เอ ฉันเนี่ยใช้ผ้าคลุมแวมไพร์ไปหลอกคนเล่นดีกว่า เฮ้ย ว่าแต่นะผ้าคลุมแวมไพร์ฉันหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีคนเอาไป เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เจ้ากระต่ายตัวนั้นอีกแล้วเหรอที่เอาผ้าคลุมแวมไพร์ฉันไปน่ะเฮ้ยโมโหแล้วนะ